คือคือตอนนี้ที่ที่หนักๆก็คือแบบประมาณประมาณซึมเศร้าประมาณมึนหัวอยู่ตลอด
ซึมเศร้ามึนหัวอยู่ตลอด
อ่านอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
อ่าแล้วก็ปวดในโพรงจมูกไม่อยากคุยกับใครไม่อยากไปไหนอะไรเงี้ยค่ะพี่เคยอุบัติเหตุขับรถชนล้ม หกครั้งแต่เลือดไม่เคยออกจากหัวเอ่อเอ็กซเรย์หลายครั้งแล้วไม่มีอะไรค่ะเข้าเข้าไออุโมงค์อะไรก็เพิ่งก็ไม่มีอะไรค่ะเราก็กินแต่ยาอยู่ตลอดอะ หาหมอกินยาอะไรทางไหนว่าดี คือไปหมด
แต่ก็สบตาได้เลยได้ นะนี่คุยได้ถ้าปกติถ้าซึมเศร้าอย่างเงี้ย จะจะจะขาดความมั่นใจตัวเองจะหลบตาจะแบบไม่อยากพูดอยากคุยกับใครนะเพลียๆเหนื่อยๆไม่อยากทำอะไร
มีแรงไม่มีกำลัง
หมดแรงไม่มีกำลังเธอก็ต้องมาสเต็ปอย่างนี้บางทีอาจารย์จะเอาตัวเชื่อมพลังงานให้ แล้วโมเลกุลเขาจะเปลี่ยน เออออกให้หมดออกให้หมดกำลังออกแล้วออกปล่อยให้หมดไอ้พวกนี้จะออกไปหมดความโศกเศร้าเสียใจทุกอย่าง จะออกไปหมด จะออกไปหมดจะออกไปหมดนะจะออกไปหมดเอาออกให้หมดเลยแล้วก็จะโล่งมันจะออกไปจริงๆ
ก็เหมือนกับอาจารย์จี้จุดให้
อืมอืมอืม
ส่วนที่เรามีปัญหาค่ะ
ครับ อืม ครับผม
ก็ก็รู้สึกว่ามันจะจะโล่งขึ้นจะหลุดหลุดไปเปราะหนึ่งโล่งค่ะมันเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งของคนที่บางทีไปทางโน้นทางนี้ทางนั้นแล้วมันไม่หายรักษามาทุกทางแต่ว่า
อ่า อืม อืมอืม
บางทีมันมันมันเขาเรียกว่าจี้ไม่ถูกจุดอะ
อ่าโอ้ชัดเจน
ใครๆก็เรียนได้ เรียนง่ายปฏิบัติตามได้เห็นผลเปลี่ยนแปลงทันทีในการเรียนครั้งแรก เปิดจักระทั้งเจ็ดได้รวดเร็วโดยพลังชั้นสูงที่ท่านอาจารย์ดรวรรณวิไลกันเพชรเชื่อมให้